สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะชวนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของค่าไขมัน H มันต้อง H เนาะ HDL กันนะคะว่า HDL ที่สูงเกิน100หรือว่า HDL ที่ต่ำกว่า 40มันจะมีผลยังไงกับร่างกายเนาะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้ว มันจะมีผลยังไงกับร่างกายเนาะ เดี๋ยวใครเข้ามาเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนี่ตอนนี้เนะใช้ไมค์เริ่มเข้าที่แล้ว เสียงมันก็จะไม่ถูกเสียงข้างนอกรบกวนแล้วนะคะ เดี๋ยวใครเข้ามาเนี่ยรบกวนช่วยแชร์ให้เนะนิดนึงนะวันนี้ จั่วหัวเอาไว้เกี่ยวกับ HDL นะ ที่มันสูงเกิน100ค่ะ แต่ในนี้ไม่ได้เขียนว่าสูงเกิน100เนาะ โอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะแชร์ไปละ เดี๋ยววันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องไขมันเนาะ ไขมันในร่างกายของเราเวลาเราไปตรวจนะคะ เวลาเราตรวจเนี่ยนะ ทุกคนก็อาจจะ เคยคิดว่า HDL ยิ่งสูงยิ่งดีอันนี้เมื่อก่อนที่เนี้ยังไม่ได้มาเข้ามาอยู่วงการนี้เนี่ยก็คิดว่ามันยิ่งสูงก็ยิ่งดีแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีคนที่สูงเกิน100สูงเกินไปกว่านั้นโดยปกติเขาเฉลี่ยถ้าจำไม่ผิดผู้หญิง90หมายถึงว่าที่สูงแล้วผู้หญิงจะ90ผู้ชายจะ80นะคะ แต่ HDL ที่เรารู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่า HDL ถ้าต่ำมันไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าต่ำเกินต่ำกว่า40นะเพราะว่าที่ว่าไม่ดีก็คือว่าตัวไขมัน HDL เนี่ยค่ะจะเป็นไขมันที่ เขาเรียกว่าถ้าเอาตามระบบร่างกายนะทุกคน HDL เป็นไขมันตัวแรกนะที่เป็นตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายซึ่งถูกสร้างจากตับ 75% นะคะทีนี้พอ HDL ของเราเนี่ยทำงานดีซึ่งเวลา HDL ทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะว่าร่างกายเรามี ความสมดุลของเขาอะค่ะสมดุลของร่างกายคือเรายกตัวอย่างเรานึกภาพความดันโลหิตก็เหมือนกัน เขามีเกณฑ์ที่แบบอยู่ในเขาเรียกว่าสมดุลเนาะมันมากเกินไปมันก็ใช่ว่าจะดีน้อยเกินไปมันก็ใช่ว่าจะดีแต่ทีเนี้ยเวลาคำว่ามากหรือน้อยเนี่ยมันก็ต้องดูตามร่างกายแต่ร่างกายเนี่ยจะไม่โกหกตัวเองคำว่าไม่โกหกตัวเองในที่นี้เดี๋ยวจะบอกแบบนี้นะคะว่าเวลาที่ค่ามันผิดไปจากปกตินะยกตัวอย่างมันเกิน100ไปอย่างเงี้ย นั่นแปลว่า เกณฑ์เฉลี่ยเขาเอาที่90แต่บางคนเกิน100ไม่มีปัญหาก็มีแต่ส่วนใหญ่ที่เกิน100แล้วจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเราจะเช็คที่ไหนทุกคน เราจะเช็คที่อาการของร่างกายเนาะซึ่ง HDL เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากตับหน้าที่ของ HDL คือเอาเขาเรียกว่าช่วยเซลล์เนาะช่วยต้านพิษหรือว่าไขมันที่จะไปเกาะติดทำให้เซลล์เนี่ยเกิดการมีปัญหาหรือว่าหลอดเลือดมีปัญหาจากการที่ไขมันมันไปเกาะไปติดอะไรแบบนี้ซึ่ง HDL เขาจะทำหน้าที่ในการกำจัด ตัวไขมันที่ไม่ดีอะค่ะเวลาที่เรามี HDL เนาะแต่เวลาที่ HDL มันมากเกินไป ต้องบอกทุกคนต้องรู้ก่อนเนาะว่า HDL เนี่ยเป็นไขมันที่เราเคยเชื่อกันว่าเป็นไขมันตัวล้าง ตัวล้างก็คือตัวกำจัดไขมันที่มันจะทำให้หลอดเลือดของเรามีความเสียหายเนาะทำให้หลอดเลือดเรายืดหยุ่นไม่ให้มีไขมันไปเกาะแล้วเกิดการเป็นการอักเสบอะไรพวกนี้คือ HDL นะคะแต่ทีเนี้ยบางคนมันสูงเกิน ไอ้ต่ำเกินเนี่ยเรารู้แล้วนะถามว่าต่ำเกินเนี่ยมาจากไหน ทุกคนต้องเข้าใจว่าตับของเราเนี่ยทำหน้าที่ในการ ผลิต เขาเรียกว่าไขมัน HDL มันมีตัวจัดการก็คือตับ ผลิตจากตับ 75% ผลิตจากลำไส้ เดี๋ยวนะ75 20% และผลิตจากเซลล์อะไรอีกอ่ะอีก 5% เซลล์เนื้อเยื่ออีก 5% เซลล์ไขมันหรือไงเนี่ยทุกคนอ่ะจำไม่แม่นแต่ว่าจะบอกทุกคนแบบนี้ว่า เราแบบ เอาแบบพื้นๆเลยนะว่าทุกคนเคยได้ยินคำว่า ตับเนี่ยทำงานมากกว่า500หน้าที่ไหมคะ แล้วทุกคนสังเกตไหมทำไมเขาต้องไปล้างพิษตับ ทำไมมันต้องมีสูตรล้างพิษตับ เพราะว่าตับมันคือตัวจัดการเนาะที่จะทำให้ HDL สูงเกินหรือต่ำเกิน เจ้าภาพคือตับเพราะฉะนั้นวันนี้ตับเราสะอาด ร่างกายมันเกิดความสมดุลนะคะแต่ถ้าเกิดตับเรามีปัญหาเนาะมันก็จะ HDL ต่ำเตี้ยไปหรือว่าโอเวอร์เกินเข้าไปอะไรเงี้ยลำไส้ก็เหมือนกันเวลาเราดูแลสุขภาพเราจึงต้องดูแลแบบทั้งระบบอะเนาะ ทั้งตับทั้งลำไส้แล้วตับกับลำไส้เนี่ยมันส่งผลต่อเซลล์เขาเรียกว่าเซลล์ ไขมันของเราเนาะเวลาเซลล์ไขมันของเราเนี่ยเป็นไขมันชนิดที่ไม่ดีเยอะๆๆๆๆค่ะมันก็จะทำให้ก่อเกิดโรคได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่HDL ต่ำให้รู้ไว้เลยว่าเราเนี่ย ขาดเขาเรียกว่าโภชนาการมันไม่สมดุลเนาะ ซึ่งเวลาเราจะโภชนาการสมดุลนะทุกคน คนที่เข้ามาสู่การออกแบบอาหารเนาะ อย่างคนที่เขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บน้อยอ่ะเขาก็จะกินด้วยการวิธีอันหนึ่งโปรตีนเนาะโปรตีนสูงอาหารโปรตีนสูงลด carb ลดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กินพวกไขมันโปรตีนไขมันลด carb แบบเนี้ยแต่พอกินไปกินไป บางคนเนี่ยหุ่นดีหุ่น lean แต่ว่า HDL มันก็จะสูงเกิน100นะคะสำหรับคนที่งดแป้งงดน้ำตาลนะก็จะเกิดปัญหาแบบนี้เนาะแต่คนที่กินยังคงกินแป้งกินน้ำตาลอยู่ยังคงกินอาหารที่มันอยู่ในกลุ่มแบบแป้งน้ำตาล ข้าวพวกนี้นะคะก็จะมีไตรกลีเซอไรด์สูง HDL สูงอันนั้นเป็นปกตินะสำหรับคนที่ยังคงกินอาหารที่เป็นประเภท แป้งแปรรูปไขมันที่แปรรูปโปรตีนแบบ โปรตีนกินน้อยอะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหาที่ HDL มันก็จะไม่ค่อย คือบางทีมันต่ำเกินไปอะค่ะแต่ทีนี้การที่ HDL ของเราจะ balance อะอาหารที่เราต้องกินคือโปรตีน แล้วก็ไขมันที่ดีแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่ดีเวลาเราพูดถึงอาหาร3แบบนี้นะคะมันดูไม่ยากเนาะมันดูง่าย แต่เวลาบางคนเนี่ยกินแบบนั้นเหมือนกันกินโปรตีนกินไขมันดีแล้วก็กินคาร์โบแทบไม่กินคาร์โบไฮเดรตบางคนแทบไม่กินคาร์โบไฮเดรตหรือกินคาร์โบไฮเดรตน้อยอะไรก็ตามทีมันก็จะมีฝั่งที่HDL สูงเกิน100ซึ่งเวลาที่ HDL สูงเกิน100เนี่ยนะคะ เอามาเปรียบเทียบก่อนว่า HDL ต่ำกับสูงเนี่ยมันก็เสียหายเหมือนกันแต่ว่าต่ำเนี่ยจะเสียหายมากกว่า โอกาสความเสี่ยงการเสียชีวิตหรือการที่จะเกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจเกี่ยวกับภาวะของการอุดตันของหลอดเลือด มันจะเกิดปัญหาเยอะกว่า HDL ที่สูงเกิน100อันนี้เขามีงานวิจัยทุกคนมันจะมีคุณหมอที่ต่างประเทศนะเขาก็จะมีงานวิจัยออกมา เทียบสัดส่วนระหว่างการที่ HDL ต่ำกับ HDL สูงเนี่ยต่ำเนี่ยเสี่ยงตายมากกว่า <laughs> เสี่ยง เป็นสโตรกเป็นแบบว่าเสียชีวิตโดยเฉียบพลันมากกว่าแต่ก็ใช่ว่าสูงแล้วจะดีเลิศเลอไปเลยนะ ทีเนี้ย ทุกคนรู้แล้วว่า HDL ต่ำมันไม่ดีเอากลางๆอ่ะดีที่สุดกลางๆก็คือสัดส่วนมัน balance ระหว่างไตรกลีเซอไรด์กับ HDL ไม่เกิน2หรือสวยๆก็คือ 1.8 แบบนี้นะคะซึ่งสัดส่วนที่จะเป็นแบบนี้ได้เกิดจากอาหารการกินเนาะ ทีนี้ และอาหารการกินนั้นต้องเป็นมิตรต่อตับนะทุกคนสมมุติว่าเรากินโปรตีนแต่ดันเป็นโปรตีนแปรรูปเนี่ยเนาะ โปรตีนนั้นมีน้ำตาลด้วยโปรตีนนั้นมีแบบไขมันเทียมใส่เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเรากินไขมันแล้วก็ดันเลือกไขมันไม่เป็น มันก็ส่งผลต่อตับเวลาเรากินอาหารนะคะสิ่งที่เราจะต้องคำนึงคือกินแล้วช่วยทำให้ตับของเราเนี่ยไม่ต้องมีภาระเยอะเนาะถ้าเรากินไม่เป็นตับก็จะเกิดการทำงานที่ไม่สมดุลนะคะ พอตับทำงานไม่สมดุลนะ อาหารมันไม่ดีตั้งแต่ตับแล้วเนาะมันก็ส่งผลถึงลำไส้ของเราด้วยเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยทีนี้ในกรณีที่บางคนเนี่ยก็จะออกแบบอาหารดีมากไตรกลีเซอไรด์แบบไม่ได้สูง HDL ดันสูงเกิน100เขามีงานวิจัยว่า HDL ที่สูงเกิน100เนี่ยก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการจะ เขาเรียกว่าเกิดปัญหาของเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจเหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันก็จะน้อยกว่าต่ำเนาะ มันน้อยกว่าต่ำแล้วก็ในผู้หญิงเนี่ย ไม่เขาเรียกว่าไม่อันตรายเท่าผู้ชายด้วยนะทุกคนแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีความอันตรายมากกว่าผู้หญิงถ้า HDL เกิน100นะคะแต่ทีเนี้ยเรามาดูว่าตัว HDL ที่เกิน100เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรเนาะซึ่ง HDL ที่เกิน100เนี่ยนะทุกคนถ้าเราไปฟังจากหมอเนี่ยเขาก็จะอธิบายเป็นภาษางงมากเลยนะแต่สรุปก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตับของเราอะค่ะสูญเสียระบบการ จัดการนะเพราะว่า HDL มันถูกผลิตมาจากตับ 75% นะคะซึ่งการผลิต HDL ของไขมัน HDL เนี่ย ไขมันตัวนี้ก็ส่งผลดีต่อน้ำดีนะช่วยทำให้น้ำดีทำงานดีเนาะระบบการย่อยดีนะระบบการไหลเวียนของเลือดดีระบบในการกำจัดพิษในการที่จะเอาไขมันที่จะก่อการอักเสบเนี่ยเอาออกไป เวลาที่ตับดีนะแล้ว HDL ที่ ออกมาจากตับที่ทำงานดีอ่ะมันก็จะไม่ต่ำนะมันก็จะมีความสมดุลของเขาเนาะซึ่งพอ HDL เขาสมดุลเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อระบบร่างกายทั้งหมดเลยแต่ถ้า HDL มัน มากเกินไปมันเกิดจากตับทำงานที่เสียสมดุลและมันสอดคล้องกันตรงนี้ทุกคนเวลา คนที่มีภาวะ HDL สูงเกิน100นะจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือมีภาวะของไทรอยด์ทำงานผิดปกติ อีกตัวแรกก็คือคอร์ติซอลเนี่ยหรือว่าฮอร์โมนเครียดเนี่ยเนาะเขาถึงให้ไปตรวจฮอร์โมนกันเนาะตรวจไทรอยด์ตรวจคอร์ติซอลว่ามันทำงานมากเกินไปหรือเปล่ามันมีความแบบเกินสมดุลไปหรือเปล่ามันเกิดจากความเครียดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สรุปเอาแบบชาวบ้านเราเลยนะ <laughs> ชาวบ้านเราเนี่ยทำไงก็ได้ให้ตับเราทำงานสมดุลนะคะวันนี้ใครที่ทานสารสกัดอยู่นะตัว NRF2 คือตัว เขาเรียกว่าล้างพิษตับทำความสะอาดตับกระตุ้นตับ activate ตับโอกาสที่จะ HDL เสียสมดุลไม่มีเลยถ้าใครใช้ต่อเนื่องนะตัว NRF2 เนาะแต่บางคนไม่ได้ใช้ NRF2 ตัวเบต้ากลูแคนก็ช่วยตับจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะบอกให้หัวใจของการที่เราออกแบบอาหารเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนบริสุทธิ์ไขมันดีคาร์บที่เป็นธรรมชาติเดิมๆ ถ้าสมมุติว่าเราออกแบบอาหาร ที่ดีจริงๆอะค่ะที่เป๊ะจริงๆคำว่าเป๊ะจริงๆเนี่ยไม่ใช่เลิศหรูอะไรนะแต่มันคือมาจากธรรมชาติเดิมๆนะคะเดิมๆนึกถึงท้องทุ่งท้องนาเนาะ เลี้ยงปลาเองอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็กินผักบุ้งกินอะไรที่เราหามาเองอะ ปัญหามันจะไม่ค่อยมีแต่ว่ายุคสมัยเนี้ยเราเข้าร้านสะดวกซื้อเนาะแล้วเราก็จะกินอาหารสำเร็จรูปกินอาหารที่มีการเอาไปผ่านไมโครเวฟอะไรพวกนี้เนาะแล้ว เราไม่ได้ปลูกด้วยออร์แกนิกอะค่ะสารอาหารมันจึงลดลงพอสารอาหารลดลงแล้วมันดันมีพิษเพิ่มมากขึ้นไปอีก อันนี้คือปัญหานะคะพี่ตุ๊กเพิ่งเข้ามาค่ะคุณเนะแล้วสาเหตุที่ทำให้ HDL สูง <laughs> สาเหตุมันมาจากการเสียสมดุลของการทำงานของตับนะคะตับเนี่ยทำงานไม่คือจริงๆแล้วถ้าทางการแพทย์เขาก็บอกว่าเกิดจากยีนนู้นยีนนี้เนาะแต่จริงๆอ่ะมันคือการที่ เรายังขาดสารอาหารอยู่อะค่ะ เวลาที่ HDL มันสูงมากเกินไปไหมมันจะมีอยู่ในเคสของคนที่ดูแลอาหารเป๊ะไม่แป้งไม่ไขมันเทียมเนาะกินอาหารโปรตีนสูงๆแต่จริงๆแล้วถ้าเรากินโปรตีนที่มันยังไม่ได้ออร์แกนิกยังไม่ได้ pure จริงๆและเรายังขาดสารอาหารเนาะซึ่งคำว่าสารอาหารเนี่ยที่เนะบอกว่ายุคนี้เราไม่ได้ปลูกผักเองเนาะอย่างเราอยากจะไปได้สารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาผักที่มันโดนสารเคมีเนี่ยพวกสารอาหารมันจะลดประสิทธิภาพลงเนาะพอมันลดประสิทธิภาพลงแล้วเราไม่ได้กินสารอาหารที่พอบวกกับเราไปกินอาหารแปรรูปเยอะมันก็จะส่งผลให้แม้ว่าเราจะหุ่นลีนมากไตรกลีเซอไรด์แบบต่ำเตี้ยมากเนาะแต่ HDL เราก็ แทนที่มันจะ balance มันก็จะสูงมากเกินแล้วคนในยุคใหม่เนี่ยจะมีภาวะ HDL ที่สูงเกิน100ร่วมกับปัญหาของไทรอยด์ทำงานผิดปกติเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวฮอร์โมนเครียดอะค่ะซึ่งพอมีฮอร์โมนเครียดมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอนที่ไม่ดีด้วยเหมือนกันเนาะภาวะที่คอร์ติซอลทำงานผิดแบบทำงานเยอะเกินต่อมหมวกไตล้าพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะคะเราก็ต้องหาเขาเรียกว่ากินสารอาหารให้พอให้ครบ เดิมเนี่ย เขาเรียกว่าหยุดกินพิษให้ได้ดีนะถ้าวันนี้ใครหยุดกินพิษไม่ได้ดีคนที่ทาน NRF2 ได้เปรียบเพราะว่า NRF2 เนี่ยเขาต้านพิษต้านอนุมูลอิสระได้แบบ1ต่อ1ล้านโมเลกุลเนาะแล้วเขาช่วยลด การอักเสบนะคะช่วยฟื้นฟูตับลดการอักเสบ 40% ใน30 วันอันนี้คือ ตัว NRF2 แต่วันนี้ใครไม่ทาน NRF2 สารสกัดที่มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พวกเครื่องเทศเนี่ยก็ช่วยได้นะคะพวกเครื่องเทศเราก็ลองหามาทานดูเนาะ รวมถึงวันนี้ใครที่ทานตัว เบต้ากลูแคนอยู่เนาะเบต้ากลูแคนเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเขาช่วยแค่ระบบภูมิคุ้มกันแต่จริงๆแล้วการที่เขาทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงอะค่ะเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะมาเป็นตัวทำความสะอาดตับเนาะซึ่งคนที่ทานเบต้ากลูแคนไปยาวนานต่อเนื่องเนี่ยไม่เพียงแต่เพิ่ม NK เซลล์เพิ่มความสมดุลแข็งแรงของภูมิคุ้มกันเดิมของร่างกายเนาะกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ยให้ทำงานตรงไปตรงมาไม่ต่ำไม่เกินแบบนี้นะคะเขาก็ยังไปช่วยทำให้ฟื้นฟูตับและไตไปในตัวด้วยซึ่งเนกำลังจะบอกแบบนี้ว่าพวกสารสกัดที่มาจากธรรมชาติอะค่ะเขาไม่ได้แก้ปัญหาแค่เรื่อง นั้นเหมือนยาเนาะสมมุติเรากินยาแก้ปวดหัวต้องการให้หายปวดหัวแต่มันไปทำ กระทบต่อหลอดเลือดดำแบบนี้ถ้าเรากินต่อเนื่องต่อเนื่องแต่เวลาเราใช้สารสกัดนะคะยกตัวอย่างเราใช้ตัว ฮอทอนที่เนโพสไปนะฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการผลิต HDL ที่ตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยเวลาเรากิน สารสกัดจากฮอทอน โคเอนไซม์ Q10 ร่วมกันนะ สิ่งที่เราต้องการสมมุติเราต้องการทำให้ HDL ของเราทำงานตรงไปตรงมาไม่มากเกินไม่น้อยเกิน แต่เราไม่ได้แต่เฉพาะแค่ผลตรงนั้นน่ะ เพราะเวลาที่ตับเขาได้รับสารอาหารตรงนั้นนะพอได้รับสารอาหารตรงนั้นตัวโคเอนไซม์ Q10 เขาเป็นพลังงานให้กับเซลล์ค่ะส่วนตัวฮอทอนเนี่ยเขามีฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในตัวฮอทอนมันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นทำให้การสูบฉีดทำให้การไหลเวียนของเลือดแล้วทำให้เกิดการต้านพิษต้านอนุมูลอิสระเนาะ มันก็จะส่งผลนอกจาก HDL ที่ทำงานตรงระบบแล้วมันจะไปลดไขมันตัวที่ไม่ดีซึ่งในสารสกัดในฮอทอนเนี่ยเขาจะมียาคล้ายๆกับยาลดการเต้นการผิดจังหวะของหัวใจค่ะมีฤทธิ์เหมือนยาเลยทุกคนแต่ว่าเป็นสารสกัดไม่ใช่ยาพอไม่ใช่ยาเนี่ย มันก็จะไม่มีเขาเรียกว่าค่าเสื่อมในระยะที่ว่าเราใช้อย่างต่อเนื่องอะเนาะพวกที่มาจากธรรมชาติมันดีแบบเนี้ยอย่างบางคนอาจจะไปหาสารสกัดฮอทอนมากินแบบหรือไปเอาจาก ยกตัวอย่างนะสมมุติว่าเราจะกินจากธรรมชาติอย่างเงี้ยอย่างขมิ้นหรือพริกไทยหรือสารฮอทอนที่มันมีฟลาโวนอยด์อย่างเงี้ยเราก็เอามาได้แต่ว่าการใช้สารสกัดมันเป็นการส่งต่อความสะดวกไงคะทุกคนวันนี้ถ้าเรากำลังมองหาสิ่งที่ทำให้ HDL ของเราทำงานตรงระบบไม่มากเกินไม่น้อยเกินเราใช้ธรรมชาติซึ่งธรรมชาติเนี่ยมีทั้งธรรมชาติจาก เราจะไปกินน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกรูดน้ำมันที่ดีนะ เราก็ต้องเลือกกินแต่เราต้องกินแล้วมันทำให้ตับของเราเกิดการทำงานที่สมดุลนะคะเพราะตับเป็นตัวสร้าง HDL เนาะ แล้วตับที่สมดุลเนี่ยมันก็จะสร้าง HDL อย่างเหมาะสม ไม่มากโอเวอร์จนเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปรวมถึงเวลาที่ HDL ถูกสร้างที่สมดุลแล้วน้ำดีก็จะทำงานได้ดีด้วยนะคะมันจะส่งผลต่อแบบทุกๆระบบอะเวลาที่สารตั้งต้นมันถูกต้องอะเนาะมันก็จะส่งผลรวมถึงคนที่มีปัญหาด้านหัวใจพวกนี้นะคะเวลา ทุกคนสังเกตนะเวลาที่ตับเราทำงานได้ดีเนาะ ไขมันเวลาเราไปตรวจค่าไขมันเนาะคอเลสเตอรอลเนี่ย ถูกสร้างที่ตับ ซึ่งเวลาที่ตับของเราซึ่งเป็นตัวสร้างคอเลสเตอรอล 80% ตับเป็นตัวสร้างแต่มันเป็นการสร้างที่ถูกระบบทีนี้มันจะถูกระบบตัวเราก็ต้องกินอาหารที่ถูกระบบอะค่ะซึ่งอาหารที่ถูกระบบเนี่ยก็ต้องเป็นโปรตีน real food จากธรรมชาติถ้าเราหาได้ ดีที่สุดคือเดิมๆแต่ถ้าเราหาไม่ได้เราหาแบบแปรรูปต้องใกล้เคียงธรรมชาติให้มากที่สุดเนาะ คาร์โบไฮเดรตก็ต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตที่แบบไม่แปรรูปพวกนี้ไขมันก็เป็นไขมันที่ดีนะเรากินสารอาหารกินวิตามินแร่ธาตุสมมติเรากินผักกินอะไรเรากินให้หลากหลายถ้าเรากินหลากหลายได้อันนี้เป็นตัวช่วยตับเวลาสายสุขภาพเขาดูแลสุขภาพนะทุกคนเขากินอาหารที่มันเป็นผักสดผักออร์แกนิกมันก็เป็นมิตรต่อตับเนาะ แต่ถ้าวันนี้เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ค่ะ เราใช้ตัวช่วยนะซึ่งตัวช่วยทุกตัวที่เป็นสารสกัดนะทุกคนเวลาทุกคนจะหาสารสกัดมากินนะเราต้องกินตัวไหนก่อน ตัวไหนที่ฟื้นฟูตับของเราอ่ะเราต้องหามากินก่อนเพราะตับเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าผู้บัญชาการใหญ่เนาะ ตับเนี่ยนะทุกคนสังเกตไหมคนที่ตับมีปัญหาเนี่ยจะเกิดโรคหลายๆโรคเขาต้องไป chelation ล้างพิษตับต้องไปดีท็อกพิษตับกันอะไรเงี้ยเนาะ แต่วันนี้ถ้าใครใช้ตัว NRF2 อยู่นะคะอันนี้เรากำลัง ดีท็อกตับทุกวันเลยนะแล้วเรากระตุ้นให้ตับเนี่ยสร้างเอนไซม์ ต่างๆซึ่งเวลาเอนไซม์มันเกิดการสร้างแล้วถูกผลิตขึ้นมาเอนไซม์ของร่างกายเนี่ย คือตัวที่จะส่งสัญญาณให้ระบบต่างๆทำงานตรงระบบอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขาดการสร้างเอนไซม์ตับของคนที่เป็นตับแข็งหรือว่าของคนที่เป็นตับเสื่อมเนี่ยสร้างเอนไซม์ไม่ตรงระบบนะคะตั้งแต่พี่ตามคุณเนมาบ้านพี่อะไรข้าวสาร5 กิโล6 เดือนยังกินไม่หมดเลยค่ะกินแต่เผือกมันขี้นัวถั่วต้มกล้วยต้ม เหมือนเนะเลยนะตอนนี้เนะก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเหมือนกันนะคะ ก็จะเน้นไข่ต้มเนาะเน้นผักเน้นแบบสลัดอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะกินพวกนี้เอาเพราะว่ามันก็จะได้เป็นแบบคือพอเราอายุเยอะค่ะเวลาเรากิน น้ำตาลเยอะๆเนาะน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่น้ำตาลเป็นช้อนนะทุกคน คาร์โบไฮเดรตที่กระตุ้นน้ำตาลเนาะอย่างเช่นข้าวเงี้ยมันก็จะให้น้ำตาลสูงกว่าที่มันเป็นเผือกมัน หรือถ้าจะไม่กระตุ้นน้ำตาลเลยก็พวกผักใบซึ่งสายอ้วนเนี่ยสายเบาหวานเนี่ยควรกินผักใบ เพราะมันไม่กระตุ้นอินซูลินแต่สายผอมเนี่ยกินพวกหัวมันหัวเผือกถั่วเนี่ยดีมากเลยนะคะ แล้วใครที่เป็นภาวะเป็นเบาหวานดื้ออินซูลินอยู่เนาะ เขาเรียกว่ากินอาหารให้เป็นยาเนี่ยจะต้องรู้สัดส่วนรู้วิธีกินเนาะถ้าเนี้ยเราเป็นเบาหวานดื้ออินซูลินอยู่แล้วเรายังคงกินข้าวกินแป้งกินอาหารแป้ง เราก็ยังแบบ มันก็ยังไม่สมดุลสักทีเนาะแต่ถ้าเราอยากจะกินจริงๆอ่ะเราก็ต้องมีตัวช่วยทุกคนตัวช่วยที่เนบอกเราต้องมีสารต้าน การอักเสบเวลาที่ ชะลอน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ชะลอน้ำตาลที่จะไปทำให้เซลล์อักเสบเนาะ สารต้านอนุมูลอิสระใครทานตัว NRF2 NRF1 ตัวเนี้ยช่วยเขาเรียกกลไกในการต้านการอักเสบช่วยลดการอักเสบระดับการทำงานของระดับไปถึง DNA ถึงยีนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ที่เนบอกว่าเนี่ยเวลาเราจะหาสารสกัดมาทานเราต้องทานตัวที่หยุดต้นตอของโรคอะค่ะซึ่งต้นตอของมนุษย์ที่ป่วยเป็นโรคก็คือ oxidative stress นะ NRF2 เนี่ยมีงานวิจัยลด oxidative stress 40% ใน 30 วัน ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยก็ลด oxidative stress เพียงแต่ว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาส่งสัญญาณฟื้นฟู ตับอ่อนกับฟื้นฟูตัว macrophage เนาะหมายถึงว่าช่วย activate นะคะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานอย่างตรงระบบซึ่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะทุกคนเวลาร่างกายของเราเกิดการเจ็บป่วยเนาะร่างกายมันจะมีการต่อสู้กับเชื้อโรคแอนติบอดีแล้วมันก็จะมีซากตายซากอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกซากตายเนี่ยมันจะเป็นตัวก่อปัญหาให้กับหลอดเลือดของเราเนาะ ถ้า macrophage เราทำงาน สมดุลก็เหมือนกับมี เรียกว่าแม่บ้านทำความสะอาดร่างกายของเราไม่ให้เกิดการเป็นเซลล์ที่มันเสื่อมแล้วมันสะสมทับถมกันกลายเป็นแบบขัดขวางการจราจรแล้วก็ก่อทำให้เกิดมลภาวะที่เป็นพิษอะนะคะเนี่ยตัวเบต้ากลูแคนเขาจะช่วยตรงนี้ทุกคนส่วนใครที่ต้องการจะช่วยในเรื่องของ HDL โดยตรงอยากให้สมดุล HDL เนี่ยทำงานสมดุลไม่เกิน100หรือก็ไม่ต่ำเตี้ยเกินนะแล้วก็ดูแลเรื่องหัวใจโดยเฉพาะคนที่ไปทำบอลลูนบายพาสหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงหัวใจห้องแต่ละห้องทำงานไม่สมดุลหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรก็แล้วแต่ สามารถใช้ตัว Hawthorn Coenzyme Q10 ได้นะคะทุกคนโอเคนะคะพอดีวันนี้ ลูกสาวคุณอาเขาเพิ่งเข้ามาที่บ้านเดี๋ยวเนจะขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะเนต้องการจะมาบอกทุกคนนะคะว่าตัว สมดุลร่างกายเนี่ยถ้ามันเกินสมดุลมากเกินไป ก็ร่างกายก็จะคือเวลาค่าเลือดเนี่ย มันจะบ่งชี้คุณภาพชีวิตเนาะเรานึกภาพถ้ามันดีมากเลยอะ บางทีดีมากมันจะไม่เกินไปกว่านั้นนะ สมมุติว่าวันนี้เรานอนหลับดีสบายมีความสุขมากเลยไม่เครียดเลยอะ แต่ว่าโอ้โหแบบ HDL ทำไมไปเกิน100อย่างเงี้ยซึ่งมันร่างกายจะไม่โกหกเรา เวลาที่ HDL ไปเกิน100เราลองไปตรวจไทรอยด์ดูเนาะ ไปตรวจต่อมหมวกไตดูพวกนี้นะคะเราก็จะรู้ ตั้งแต่ฉีดวัคซีนโควิดมาชอบเหมือนคล้ายๆจะเป็นลมอาคารมีตัวไหนแนะนำไหมคะ สามารถทานตัวเบต้ากลูแคนได้เลยนะคะทานฮอทอนได้เลยจะทาน1ตัว2ตัวได้เลย ทานได้ต่อเนื่องเลยเพราะว่าเวลาที่เราไปฉีดวัคซีนมาทุกคนเลยนะที่ไปฉีดวัคซีนมาจะมีอาการที่ ไม่เคยเหนื่อยก็เหนื่อยเนาะ ไม่เคยเพลียก็เพลียเคยแบบแข็งแรงแบบว่าเหมือนอึดทำงานอึดอยู่ๆก็เหมือนกับ อยู่ๆก็เหมือนมีอาการแบบมันล้าๆเพลียๆขึ้นมาลักษณะแบบเนี้ยซึ่งอันนี้มันเป็นอาการจากเวลาเราไปฉีดวัคซีนเข้ามาเนาะแล้ววัคซีนเนี่ยบางยี่ห้อมันเป็นเชื้อเป็นนะพอเชื้อเป็นหรือบางคนเนี่ยมีวัคซีนแบบไหนก็แล้วแต่เวลาร่างกายของเราเจอเชื้อโรคอะค่ะเพราะในนั้นมันมีเชื้อโรคด้วยเนาะอาจจะเป็นเชื้อเป็นเชื้อตายอะไรก็ตามทีมันเหมือนกับร่างกายต้องทำงานหนักขึ้นน่ะแล้วพอร่างกายเราทำงานหนักขึ้นในสภาวะที่ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันเท่าเดิมอะทุกคนนึกถึงเราเนี่ยไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อแล้วไปชกอะเนาะ กล้ามเนื้อเราอ่อนแรงอะแต่คู่ต่อสู้มันแบบโอ้มันแบบตัวแข็งแรงกว่าเราอะค่ะซึ่งตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะกระตุ้น NK เซลล์ธรรมชาติของเราให้แข็งแรงให้เพิ่มกำลังความแข็งแรงเนาะ การที่จะกำจัด เชื้อไวรัสเชื้ออะไรใดๆหรือว่าสารโลหะหนักจากวัคซีนจากอะไรเนี้ย เราจำเป็นจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะแล้วภูมิคุ้มกันเขาจะจัดการพวกนี้ไปเองเราสังเกตไหมเวลาที่ข้อแนะนำในการที่จะจัดการกับวัคซีนเนาะก็คือต้องทำให้ตับสะอาดหลอดเลือดไหลเวียนเดินสะดวกลำไส้สมดุลมันก็คือหลักการของการ สมดุลร่างกายเนาะต้องกินอาหารที่มัน ไม่ทำให้โรคกำเริบไม่เป็นภาระกับร่างกายค่ะคือกินอาหารสร้างสุขภาพอะซึ่งอาหารสร้างสุขภาพก็คืออาหารที่ไม่กระตุ้นอินซูลินไม่ ลดภูมิต้านทานไม่น้ำตาลไม่ไขมันเทียม ไม่ของแปรรูปพวกนี้เนาะเราก็กินแล้วทานโปรตีนให้พอให้ถึงส่วนตัวช่วยที่ทุกท่านจะเอาไปช่วยได้มีตั้งแต่เบต้ากลูแคนเลยนะทุกคนเพราะเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาสายตรงทำให้เม็ดเลือดขาวแมคโครฟาจเนาะ ตรงระบบแล้วก็ไปกระตุ้น NK เซลล์มีงานวิจัยเยอะแยะมากเลยนะคะ เป็นเขาเรียกโครงสร้าง 1316D นะจะช่วยเรื่องนี้โดยตรงซึ่งเนเนี่ย ยี่ห้อที่เนจำหน่ายอยู่เนี่ย จำหน่ายด้วยกินด้วยนะแล้วก็ทดสอบด้วยคือที่บ้านเนเนี่ยก็จะมีคนไปฉีดวัคซีนคือคุณอากับ ลูกชายแต่เขาไม่ได้มีอาการใดๆเลยนะคะเพราะว่าเขาทานสารสกัดแต่ส่วนตัวเนเป็นคนไม่ได้ฉีดอยู่แล้วนะ ค่ะคุณแม่ใช้โคเอนไซม์ Q10 กับเบต้ากลูแคนเนถูกทางแล้วนะคะสามารถใช้ได้เลยแล้วก็เพิ่มปริมาณได้นะคะสามารถเพิ่มปริมาณได้แล้วก็ดื่มน้ำ ให้พอเนาะคือเวลาเราทานตัวเบต้ากลูแคนกับฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยเขาเป็นสารอาหารระดับเซลล์นะ แต่เวลาเรากินอาหารนะคะเราก็ต้องให้อาหารของเราด้วยก็คือทานโปรตีนทานโปรตีนให้ถึงให้พอเพราะโปรตีนจะเป็นตัวสร้าง กล้ามเนื้อทำให้กระดูกเอ็น ระบบโครงสร้างของเราเนี่ยกระตุ้นซ่อมสร้างเนาะให้เราแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นส่วนตัวเบต้ากลูแคนฮอทอนก็ไปทำงานในระดับ ของยีนของเซลล์ที่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะแต่จะไปรู้อีกทีก็เวลาเราไปตรวจเลือดอะไรแบบนี้นะคะ โอเคนะคะทุกท่านเดี๋ยวเนต้องขออนุญาตก่อนเนาะเดี๋ยวพอดี ญาติเยี่ยมนะคะขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะคะบ๊ายบายนะคะ